ลือโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X หก Pro จะมีหน้าจอ E หก AMOLED สว่างถึง สองพันหกร้อย นิต พร้อมกับกล้องหลังเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่ หนึ่ง นิ้วแบบเต็มๆ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Digital Chat Station แหล่งข่าวหรูชื่อดังจากประเทศจีน เปิดเผยว่าโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X หก Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่เพิ่มความสว่างได้มากสูงถึง สองพันหกร้อย นิต เรียกได้ว่าสว่างกว่าหน้าจอ Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra ถึง สอง เท่าเลยทีเดียวครับโดยใช้หน้าจอเป็น สิบ บิต AMOLED E หก ของ Samsung ในขนาด หกจุดแปด นิ้ว ให้ความละเอียด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด พิกเซล หรือที่เรียกว่า คิว เอช ดี Plus พร้อมกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ ขณะเดียวกันแหล่งข่าวยังได้เปิดเผยว่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X หก Pro จะมีรุ่นฝาหลังนะครับ กึ่งหนังด้วยที่ใช้ดีไซน์ที่เรียกว่า Desert Silver Moon ที่มีความหนา เก้าจุดห้า มิลลิเมตร และหนักเพียงแค่ สองร้อยสิบหก กรัม ส่วนรุ่นฝาหลังที่เป็นกระจกนะครับ ก็จะมีในเรื่องของสีเขียวหยกนะ ที่เรียกว่า Flying Spraying Green นะครับ แล้วก็มีสีดำ Cloud Black ที่มีความหนาเพียงแค่ เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็หนักเพียงแค่ สองร้อยสิบแปด กรัม คือหนาน้อยกว่าแต่หนักกว่านิดนึง ซึ่งอาจจะไม่รู้สึกหรอกเพราะว่ามันใช้มือวางอะนะสำหรับ OPPO Find X หก รุ่นธรรมดาจะมีรุ่นที่มีฝาหลังกระจกเท่านั้นนะครับ โดยมีขนาดความหนาอยู่ที่ แปดจุดเก้าหก มิลลิเมตร บางมาก แล้วก็หนักเพียงแค่ สองร้อยเจ็ด กรัมนะครับ มาในสีของ Flying Space Green แล้วก็ Starry Sky Black แล้วก็ Snow Mountain Gold นะครับ จากข้อมูลล่าสุดนะครับ คาดการณ์ว่า OPPO Find X หก รุ่นธรรมดานั้นจะมี สอง เวอร์ชันครับ ก็คือเวอร์ชันที่ใช้ชิปเซตเป็น Dimensity เก้าสองศูนย์ศูนย์ กับเวอร์ชัน Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง โดยจะรองรับระบบการชาร์จที่เร็วที่ แปดสิบ วัตต์ครับ แต่ในเบื้องต้นนะครับ รุ่นที่พอจะยืนยันได้เนี่ยว่าขายจริงๆ ก็คือรุ่น Dimensity เก้าสองศูนย์ศูนย์ นี่แหละ ในส่วนของ OPPO Find หก Pro คาดการณ์ว่าจะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมกับ RAM แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ สิบหก กิก สูงสุดนะครับ แล้วก็หน่วยความจำ ยู เอส สี่จุดศูนย์หนึ่ง เทราไบต์ โดยจะรองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อย วัตต์ SuperVOOC ในส่วนของการถ่ายภาพนั้นจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัว ที่ประกอบไปด้วยเลนส์หลักของเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ขนาด หนึ่ง นิ้ว ห้าสิบ ล้านพิกเซล ประกบคู่กับกล้องเสริมนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วสำหรับกล้องหน้านะครับ ใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า อาร์ จี บี ดับเบิลยู สามสิบสอง ล้านพิกเซล นอกจากนี้มีชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Mali Silicon เอ็กซ์ ทู นะครับ เซ็นเซอร์ ทรี ดี ที โอ เอฟ และเซ็นเซอร์รับแสง Multi Spectrum สิบสาม Channel นะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการ ปรับแสงนะครับของภาพ ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า OPPO Find หก Series ตัวนี้จะมีการเปิดตัวในช่วงเวลาใด แต่คิดว่าถ้าเปิดตัวแล้วเนี่ยก็ว้าวแน่นอนนะครับ แต่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย